การรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ขอสรุปผลการดำเนินการตามแผนงานโครงการ และการปฏิบัติงานที่สำคัญ มีรายละเอียดดังนี้ ด้านการรักษาความสงบภายในประเทศ จำนวน 4 ด้านดังนี้ บ้านการเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้จัดกำลังพล ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทำการออกตรวจจัดระเบียบสังคม ตามสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการจำหน่ายแอลกอฮอล์ในพื้นที่จังหวัดแพร่ เป็นประจำทุกเดือน อีกทั้งได้เข้าร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ออกบูรณาการขับเคลื่อน ในการปฏิบัติงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในการปฏิบัติงานเชิงรุก เน้นการมีส่วนร่วมของส่วนราชการ องค์กรภาคประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงมีมาตรการการป้องกัน การปราบปราม การบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดให้เลิกโดยเด็ดขาด ตามที่รัฐบาลกำหนดเป้าหมายไว้เป็นรูปธรรม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้จัดอบรมโครงการพัฒนาเครือข่ายมวลชนเฝ้าระวังการก่อการร้ายให้กับผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่เพื่อสร้างเครือข่ายมวลชน และประสานการปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ ในการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ล่อแหลม หรือพื้นที่เฝ้าระวังด้านการก่อการร้าย ตลอดจนการสร้างความสัมพันธ์ ความสามัคคี ให้เกิดความปลอดภัยในชุมชน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดแพร่ บ้านการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวกับสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรม ชุมชนสัมพันธ์ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาร่วมกันในชุมชน ในกิจกรรมยังมีการฝึกอาชีพ เพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพในชุมชน โดยมีอำเภอที่เข้าร่วมจำนวน 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอร้องกวาง อำเภอเด่นชัย อำเภอสูงเม่น อำเภอเมือง เพื่อเป็นฐานส่งเสริมการส่งเสริมอาชีพต่อไป บ้านการพัฒนาด้านการเมือง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ มีการจัดกำลังพลเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มเห็นต่างในพื้นที่จังหวัดแพร่ และประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าสังเกตการณ์ ร่วมถึงการร่วมมือทุกภาคฝ่ายในการเข้าระงับเหตุ หากพบมีแนวโน้มกระทบต่อความมั่นคง บ้านการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ หน่วยได้มีการดำเนินการแผนงานโครงการเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรัก ความสามัคคีปรองดอง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมสานเสวนากลุ่มอาชีพทำผ้ามัดย้อมในตำบลแม่คำมี อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพที่ประสบปัญหาในห้วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยได้เชิญ พัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ เกษตรจังหวัดแพร่ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจังหวัดแพร่ เข้าร่วมในการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มอาชีพ เพื่อให้เป็นแนวทางและหาช่องทางการตลาดในการจำหน่ายสินค้าและบริการ โดยในห้วงที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมเสวนากลุ่มอาชีพผู้ปลูกพริกแปลงใหญ่ อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอสอง และอำเภอร้องกวาง เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการตลาดและปัญหาด้านราคา โดยมีพาณิชย์จังหวัดแพร่ เกษตรจังหวัดแพร่ พัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ และประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่เข้าร่วมเสวนาเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา ทำให้กลุ่มอาชีพดังกล่าวมีเครือข่ายมากขึ้นในระดับจังหวัด ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆ ได้เล็งเห็นปัญหาของกลุ่มและพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนอย่างเต็มที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมการฝึกอบรมการพัฒนาจิตใจและสร้างจิตสาธารณะ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม สามารถนำหลักพุทธธรรมไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยมีนักเรียน นักศึกษา และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมจำนวน 50 คน ณ วัดสำริดธิบุญ อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ บ้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง จำนวน 4 ด้านดังนี้ บ้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ หน่วยได้จัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจบูรณาการ ตามแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ การค้ามนุษย์บ้านแรงงานในพื้นที่จังหวัดแพร่ เพื่อสร้างการรับรู้ พร้อมทั้งชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ผู้ประกอบโรงงานทราบ หากพบมีการจ้างแรงงานต่างด้าวเถื่อน รวมถึงให้ที่พักอาศัยแก่ต่างด้าวอย่างผิดกฎหมาย จะมีความผิดและถูกดำเนินการทางกฎหมาย บ้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อม การดำเนินการลอกหรือกำจัดวัชพืช และสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ และการดำเนินกิจกรรมโครงการเพื่อให้ผู้นำชุมชน มวลชนและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ได้มีความรู้ ตระหนักถึงภัยพิบัติต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น พร้อมทั้งปลูกฝังจิตสำนึก ให้มีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด บ้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชน หน่วยได้จัดกิจกรรมพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ มอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภค บริโภค ให้กับประชาชน ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง โดยเน้นกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นหลัก ด้านการพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ เข้าป้องกัน แก้ไขปัญหา การทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ให้เป็นแบบยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหาการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ และจัดทำโครงการจัดสรรที่ดินทำกิน ให้กับชุมชนตามนโยบายรัฐบาล เป็นวิธีแก้ไขปัญหาการอยู่อาศัยและทำกิน ในพื้นที่ป่าไม้ให้แก่ราษฎร ในพื้นที่จังหวัดแพร่ และได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ ตามนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ปัจจุบันได้ดำเนินการแล้วจำนวน 23 ฝาย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ มีการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างการปลูกจิตสำนึก โดยการน้อมนำเอาศาสตร์ขององค์พระราชา มาใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ ทำให้เกิดความเชื่อมั่น เพื่อให้ประสบความสำเร็จ และเป็นการร่วมแรงร่วมใจ ทุกภาคส่วน ทำให้เกิดประสิทธิผลมากที่สุด การดำเนินงาน โครงการกำกับ ติดตามและประเมินผล แผนตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ซึ่งเป็นแผนงานรองรับยุทธศาสตร์ชาติ เป็นโครงการที่แปลงนโยบาย น้อมนำยุทธศาสตร์จากส่วนกลางไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่จริง มีจุดประสงค์สร้างความเข้มแข็งระดับตำบลจนถึงระดับจังหวัดในมิติของความมั่นคง จำนวน 5 คณะทำงาน ดังนี้ 1. คณะทำงานด้านการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ 2. คณะทำงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด 3. คณะทำงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 4. คณะทำงานด้านรักษาความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5. คณะทำงานด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชน โดยคณะทำงานทั้ง 5 ด้าน ได้ดำเนินการตามโครงการใน 4 กิจกรรมหลัก 16 กิจกรรมย่อย ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล โดยได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและประเมินสภาพแวดล้อม หาข้อเท็จจริง เพื่อนำมาประกอบการวิเคราะห์ภัยคุกคาม พื้นที่เสี่ยง เพื่อจัดเก็บข้อมูลจากภัยคุกคามต่างๆ เข้าเป็นฐานข้อมูลระบบดิจิทัล เพื่อให้สามารถเชื่อมโยงระบบ Big Data ได้ มีการแต่งตั้งคณะทำงานระดับอำเภอ เพื่อขับเคลื่อนการจัดทำแผนปฏิบัติการจำนวน 5 ด้านให้สอดคล้องกับระดับจังหวัด โดยมีนายอำเภอเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และแต่งตั้งคณะทำงานระดับตำบล เพื่อจัดทำแผนงาน โครงการจำนวน 5 ด้าน เสนอให้คณะทำงานระดับอำเภอ พิจารณากลั่นกรองและจัดลำดับความสำคัญตามความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อให้ทุกภาคส่วนจัดทำโครงการ แก้ไขปัญหาหรือต่อยอดโครงการที่มีอยู่เดิม เพื่อดำเนินงานตามโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยมีปลัดอำเภอประจำตำบล เป็นหัวหน้าคณะทำงาน ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่ต้องการ ส่วนราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนในจังหวัดแพร่ทั้ง 8 อำเภอ 78 ตำบล ต้องได้รับทราบภัยคุกคามในพื้นที่ มีแผนรองรับต่อภัยคุกคาม มีความเข้าใจแผนและมีการซักซ้อมแผน และมีส่วนร่วมในการป้องกัน แก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ที่ตนอาศัยได้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ขอจบการสรุปผลการดำเนินการตามแผนงานโครงการ และการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบ ขอบคุณครับ